เซอร์ เซอร์ศักดิ์ เซอร์ศักดิ์
ภาษารัสเซียอ่านลำบาก
เซอร์ศักดิ์
แม่นอะเด้
อืม
N P N E T
อันนี้มัน เพอ เนเพอ ภาษารัสเซีย อ่านลำบาก โอ้ แม่นว่าภาษารัสเซียเนาะ <laughs> ยังไปไกลเนาะ ขนาดภาษาอังกฤษยังอ่านยากแล้ว อันนี้ไปเจอภาษารัสเซียก็ยัง <laughs> เออ Hello, thank you so much, thank you in person เนาะ Thank you, thank you, thank you อันเนาะ thank you friend in person, thank you friend, thank you friend, thank you my friend in person ที่ come to visit ป่าตอง and Nadia ไลโซ thank you so much, thank you in person แต่ก็你好大家好แล้วกับอันเดอร์จิ Xin chào hello
นั่นนะเอาจับมันเราแปลง จับสัญญา
Xin chào.
อ่า
Xin chào Xin chào.
ตัดตัดตัดสัญญาแล้วมัน
เอ้ยเอาเลขกันได้ไหม
มัดเลยเจ้า
เอา เอาตัวควายเด้อ
มับเลย
อืมมัดเลย
เลขควายเลขหอยนะ
แล้ว
บ่
เงินบ่ออก
มัน
เลขอะนะ
บ่นิ่งเลยเจ้า
เลขควายกับเลขตัว
เดี๋ยวเบิ่งถ้าเอามาปะนี่ค่อยๆอันนั้นก็ได้เนอะแล้วจังอัน
หอยแล้วก็
แล้วก็เอา
แล้วดึงบ่ออก
เลข
เอาเอาเ
นะ
ตัวงู
พื่อเอาไว้บ่ได้ บ่ได้ก็นะค่อยเอามา
โตเท่าเดิม
เป็นนักเรียน
ปะนี่
สอง
มาเป็นอัน เจ้าหมูตัวนิ่งก็นิ่งก็ได้
เออเออตายจับแม่
อย่าอย่ากวนเองโทรศัพท์เอง
แหมอย่าไปกวนแหไปแห
มันนั่นก็
มันจะมือปลาทอคอนหัน
จับทุกคนบ่ได้เลย
Hello Faye, thank you so much, thank you in person, welcome to Laos.
เอาตัวควายกับ ตัวหอยตัวสองพัน
Thank you so much, thank you so much.
ไลฟ์สดวะ
บ่
เออไลฟ์สดไลฟ์สด
บ่เอาลักอ่ะ
บ่เฮ็ดไม่ทัน
ไลฟ์สด
เอาตัวควายกับตัวหอยเนาะตัวสองพันเป็นสิบสองพัน
ไลฟ์สด อ่าเดี๋ยวนะ
เอ็ดได้นี่สั่นได้แล้ววะ
อืม
งูอ่ะ
ได้งูได้ว่า
ดาว สองสอง
ตึง
ตัวสองพัน
เอา
เป็นสิบหกพัน
อยู่หน้า อันเนี้ยอยู่นำกันสามคน อยู่อยู่นำกันสามคนอบอบอุ่นเนาะ
แม่กระตุ้นละบอก เอาอันนั่นให้ดู
บอกคนข้างหลัง เขา
เอาอัน
เป็นไป
เลขสี่ตัว
แป๊บเดียวเด้อ อีพ่อน่ะปิดอันนี้ให้เรา
เขา เขา ปิ้นไป เขาปิ้นไป
เก้าสิบเจ็ด
เขาปิ้นไปมาแน่ เขาปิ้น
แป๊บเดียว
ปิ้นมาแน่
ลงกระตุ้นล่ะ
หลอกไปไม่มีหรอก
กระตุ้นแม่เปิดการ์ตูน
โอเค โชคดีครับท่านมา
นี่ เด้อ
ทักทายเฉยๆอยู่นำกันสามสามคนอบอุ่นเนาะ
การ์ตูนทำเบอร์มานี่
บอกคนข้างหลังเขา
การ์ตูน มันบอก
แล้วก็เอาอันเดียวได้กี่
สิบเก้าสิบเจ็ดพันกีบ
ได้สี่ตัว
อย่าลูกลูกเขาอะไรนี่เขา
ได้สอง
อันอย่าตามมานี่เด้อ อ่ะเด้อจู
หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ดตัวละพัน
ตัวละพัน เอาอันนี้
Thank you, thank you so much.
เจ็ดห้า
Thank you so much. Thank you person.
เอามีรสส้มมาเลยอันนี้
มีรสส้มอันหนึ่ง เอามียำยำเอามียำยำ
ยำ
มื้อนี้ทึกเลขวะ
ไม่รู้ ไม่รู้
ไม่รู้โอ้ย <laughs> ไม่รู้ เป็นเป็นเดว่าบ่รู้
เอาตัวเลยเด้วันนี้ โอ้เนาะซื้อแต่ก็จะบ่ได้ว่ะ
ได้มาให้ได้
มันจะ
แต่แต่กันก็ยังอันได้แล้วนี่
ได้ที่เลย
โอ้ยเมื่อวานนี้ได้ถึกห้าพัน
เลขลาวอะ
เออ
เวียด
เวียดถึกสามพันยังบ่ทันได้ไปเอาเงินให้เนาะเมื่อวานนี้
มา
มื้อนี้มื้อนี้พระจะถึกอีกนี่
มันแม่เออนั่นล่ะไป ไปขนมขนมก็เดิน
จองปัน
แม่กินอันนี้
เอาใน
ขนมนี่ โอ้ยอันละพันเหรอดูเหรอ
สองพันเนี่ย
ซองเหรอ อันนี้ก็ซองก็
อันมีฮันกับพร้อมเดียวเลยแต่ว่าหุบตัวนี้ล่ะ
บุกซองเลยล่ะ
อันนี้ตั้งหาก
นี่เอาเงินหรอเอาเงินหมดละนี่ค่าเลขค่านี่ก็เอาเงินหมดละ
เออ
ขอบใจ
ขอบเจอเนอร์
โอเคขอบใจนะ
ขอบเจอขอบเจอเอเอ
เฮงเฮงมันมาเนอะ
เจอหลาย
โตเนาะ
คือไอ้ตัวอันเลขสี่ตัวในบักหลาย
อะ
ๆ
สองเปอร์เซ็นต์
แบตเตอรี่เหลือสองเปอร์เซ็นต์เนาะ
เล่น
ลูกนี่เงียบเอาเลยลูก
ต่อไป
เอาไปเอาไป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 เอาไป